สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาติวข้อสอบครูผู้ช่วยเอกคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง โปรแกรมสำนักงานนะครับ หรือชุดโปรแกรม Microsoft Office นั่นเอง ก็จะมีที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาออกข้อสอบนะครับ แต่ว่าในส่วนของการนำเสนอของผมนะครับ ก็จะเป็นประสบการณ์ตรงที่เคยสอบจากหลากหลายสนามมานะครับ ก็จะนำมาบอกเล่ากับทุกท่าน ให้ได้รับฟังนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมตัว ก่อนที่จะลงสู่สนามสอบจริง ไม่ว่าจะเป็นสนามสอบครูอาชีวะ สนามสอบสพฐนะครับ แล้วก็อื่นๆที่กำลังเปิดสอบเรื่อยๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ และเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนามสกุลไฟล์ หรือส่วนขยายของไฟล์ ในชุดโปรแกรม Office นะครับที่มักจะนำมาออกข้อสอบอยู่บ่อยครั้ง ที่มาที่ไปของการนำเรื่องนี้มาตีแผ่เนื้อหาแล้วก็มาฝึกทำข้อสอบนะครับ เพราะว่าเวลาที่ เราไปทำข้อสอบในสนามสอบจริงนะครับ โดยเฉพาะการสอบครูผู้ช่วยนั้นเนี่ยจะมีเรื่องราวของโปรแกรม Word Excel PowerPoint Excel มาอยู่บ่อยครั้งนะครับ อาจจะถามในส่วนของเรื่องขั้นตอนการใช้งานบางส่วนในโปรแกรม หรือ ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของนามสกุลไฟล์ของโปรแกรมเหล่านี้แหละครับ เขามักจะถามอยู่บ่อยครั้ง ก็เลยเอามาตีแตกเนื้อหา แล้วก็ทำในส่วนของติวข้อสอบไปด้วยกันนะครับ ว่ามันจะออกมาประมาณไหน ก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันนะครับ ผมก็จะขอแนะนำในส่วนของนามสกุลไฟล์นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เวอร์ชันด้วยกันนะครับท่านดูตามตารางของผมนะ ช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกนะครับ หรือคอลัมน์แรกตรงนี้ก็จะเป็นส่วนขยายของ ไฟล์ที่เป็นของโปรแกรมที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่เวอร์ชัน2007 ขึ้นมานะครับ มักจะมีการลงท้ายนามสกุลไฟล์ว่า x นะครับ x นะครับ ส่วนบางตัวก็จะเปลี่ยน เป็นอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นของ Excel ส่วนในคอลัมน์ที่ 2 ที่ผมตีให้นะครับ ก็จะเป็น ของนามสกุลไฟล์ที่มันต่ำกว่าเวอร์ชัน2007 ลงไปนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับในคอลัมน์ ที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของนามสกุลไฟล์ที่ เป็นของไฟล์ template นั่นเองนะครับ เดี๋ยวท่านก็ค่อยมาดูข้อสังเกตแล้วกันว่าจะสังเกตยังไงนะครับ ฉะนั้นช่องแรกนะครับ ช่องที่ 1 เป็นของ โปรแกรมที่มีตั้งแต่เวอร์ชัน2007 ขึ้นไปนะครับ ช่องที่ 2 ก็คือต่ำกว่า 2007 ลงไป และช่องที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของ template นะครับ เข้าใจตามนี้นะอ่ะทีนี้เรามาไล่แต่ละโปรแกรมนะครับ โปรแกรม Microsoft Word นะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่จะใช้สำหรับการพิมพ์งานต่างๆนะครับ อย่างเช่นหลายคนทำรายงานเอกสาร SAR รายงานผลบันทึกข้อความต่างๆ ก็จะใช้ Microsoft Word นะครับ เรียกว่าโปรแกรม พิมพ์งานนะครับ โปรแกรมประมวลผลคำ โดยนามสกุลที่เรามักจะเจอบ่อยนะครับ ในยุคนี้แล้วก็คือ .docx นะครับ .docx ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นของเวอร์ชัน2007 เป็นต้นมานะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็น .doc นะครับ ถ้าใครที่ใช้งานโปรแกรม Microsoft Word ตั้งแต่ 2003 ลงไปนะครับ ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นไฟล์ template นะครับ ไฟล์นามสกุลของ Microsoft Word นะครับ ก็จะมี นามสกุลว่า .dotx นะครับนี่จะลงท้ายประมาณนี้ นี่คือในส่วนของโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ทีนี้มาดูของโปรแกรมนี้บ้างนะครับ Microsoft Excel นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณต่างๆนะครับ ถ้าเป็นในภาษาไทยจะเรียกว่าโปรแกรมตารางคำนวณนะครับ โปรแกรมตารางงานพวกนี้นะครับ ก็จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณนะครับ โดยเฉพาะ พวกตัวเลขต่างๆนะครับ ที่ต้องการความแม่นยำก็มาคำนวณโดยใช้ Excel เลยนะครับ นามสกุลในเวอร์ชัน2007 ขึ้นไปนั้นก็จะลงท้ายด้วย .xlsx นะครับเนี่ย จะมีแบบนี้นะครับ และในส่วนของเวอร์ชันต่ำกว่า 2007 นะครับ ก็จะเป็น .xls นะครับ และไฟล์ template ก็จะมีนามสกุลว่า .xltx นะครับ นี่คือในส่วนของ Excel นะครับ ส่วน PowerPoint นะครับ PowerPoint เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนองานต่างๆ หน้าชั้นเรียน ในที่ประชุมต่างๆนะครับ เรียกว่าโปรแกรมนำเสนองานนะครับ โดยชื่อโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ นามสกุลเวอร์ชัน2007 ขึ้นไปก็จะเป็น .pptx นะครับ .pptx และเวอร์ชันต่ำกว่า 2007 ก็จะเป็น .ppt นะครับ ส่วนถ้าเป็นในชุดรูปแบบ template นะครับ ก็จะเป็น .potx นะครับ ส่วน Microsoft Access นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เวอร์ชันที่ผมนำมาให้ก็จะมี 2 เวอร์ชันนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันตั้งแต่ 2007 ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น .accdb นะครับจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้หลายท่านที่เรียนโปรแกรมจัดการฐานข้อมูลนะครับ ก็จะเจออยู่บ่อยครั้งนะครับ นามสกุลนี้ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆนะก็จะเป็น .mdb นะครับ อันนี้ที่เคยเจอ นะ โปรแกรม Access นะครับลืมอธิบายไป มันเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจัดการเกี่ยวกับระบบฐานข้อมูลนะครับ ซึ่ง Microsoft ก็ผลิตตัว Microsoft Access ขึ้นมาให้เราได้ใช้งานในการจัดการฐานข้อมูล และนี่ก็คือในส่วนของนามสกุลไฟล์ของแต่ละโปรแกรมในชุด Office ที่ มีการนำมาออกข้อสอบอยู่บ่อยครั้งนะครับ ทีนี้หลักในการสังเกตนะครับ หลักในการสังเกตง่าย ๆเลยนะ ถ้าเป็นในส่วนของเวอร์ชัน2007 นะครับนี่เวอร์ชัน2007 ขึ้นมานั้น มันจะมีนามสกุลลงท้าย เป็น x นะครับนี่ x x แบบนี้นะครับ ยกเว้นตัว Access นะครับนี่ก็จำดีๆ แต่ถ้าเป็น 2007 นะครับ เป็นต้นมาเนี่ย เวลานามสกุลไฟล์มันจะเติมตัว x ลงไปทุกตัวนะครับ ฉะนั้นเราเห็น x นะครับสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นเวอร์ชันตั้งแต่ 2007 ขึ้นมานะครับ ส่วนตัวที่เป็นตัวที่ต่ำกว่า 2007 นะครับ ก็จะเป็นนามสกุลที่เป็นนามสกุลเริ่มต้นนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยที่เคยใช้งานโปรแกรม Microsoft 2003 เนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกับนามสกุลตัวนี้ดีนะครับ เป็น .doc .xls .ppt นะครับ หรือจะจำง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆขึ้นมานะครับ มันก็จะยึดเค้าโครงนามสกุลหรือส่วนขยายไฟล์ของ 2003 ไว้ แค่มาเติมในส่วนของ x x x ลงไปนะครับ ฉะนั้นวิธีการจำแล้วแต่ท่านจะจำนะ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชุดของอะไรครับ ชุดของเจ้าเทมเพลตของแต่ละโปรแกรมนะครับ มันมักจะมีนามสกุลที่ลงท้ายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น .dotx นะครับ xltx potx ฉะนั้นท่านสังเกตข้างหลังนะครับ ถ้าเห็นคำว่า tx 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 นี่น่าจะเป็นในส่วนของเทมเพลตแน่นอนนะครับ ส่วนตัวข้างหน้าเนี่ยมันไม่ได้เอาคำเต็มของเวอร์ชัน2003 มานะครับ ฉะนั้นท่านต้องไปจดจำเอาเองนะว่าแต่ละตัวมันมีรายละเอียดยังไงนะครับ แต่ผมสอนวิธีการสังเกตแบบนี้คร่าวๆนะครับ ส่วน Access นั้นนะครับก็จำแค่ 2 อย่างนี้ก็พอนะครับ ถ้าเขาถามจะไม่ถามเยอะนะครับ Access เพราะเป็นโปรแกรมที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นว่ามีบางโรงเรียนหรือบางวิทยาลัยที่สอนตัวนี้โดยตรงนะครับ แต่การถามเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถาม Access เท่าไหร่ จะถามแค่ว่าโปรแกรมใดใช้ในการจัดการฐานข้อมูลประมาณนี้ครับ เราก็ตอบ Access แต่เรื่องของนามสกุลนี่ยังไม่เคยเห็นนะ แต่ก็ดูไปด้วยนะครับจำไว้ดีๆ อ่ะทีนี้นะครับมาถึงในส่วนของการที่เราจะไปทำข้อสอบแล้วนะครับ ผมจะลองบอกข้อสอบกับทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวไปสอบ หรือบางคนก็ใช้โอกาสนี้ติวไปเลยอย่างน้อยก็ได้จำก็อย่างนั้นก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ตัวอย่างข้อสอบที่เขาจะถามนะครับเขาจะถามประมาณนี้นะครับ ข้อใดคือส่วนขยายหรือนามสกุลไฟล์ของ Microsoft Word นะครับ อันนี้คำถามแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยากนะงั้นถ้าท่านจำในส่วนของพวกนี้ครับเนี่ยนามสกุลต่างๆ เหล่านี้ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนามสกุลของ Microsoft Word นะครับ เป็นนามสกุลของ Microsoft Word แต่ทีนี้ถ้าคำถามแบบเนี้ยส่วนใหญ่ตัวเลือกตอบนะครับ ตัวเลือกตอบมันจะเป็นกไก่ .doc ขอไข่ .xls คอควาย .ppt งองู .mdb แบบเนี้ยครับ มันก็ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าถ้าเกี่ยวข้องกับการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word เนี่ยมันจะคุ้นๆว่ามันจะต้องเป็น .doc แน่นอนนะครับ ฉะนั้นแบบนี้ท่านตอบได้แน่นอนนะครับคำถามจะง่ายเกินไปนะครับ ทีนี้ไล่ระดับของคำถามขึ้นมา เขาจะถามประมาณนี้นะครับ ข้อใดคือส่วนขยายของโปรแกรม Microsoft Excel ที่เป็น แบบเทมเพลต นะครับเนี่ยถ้าถามประมาณนี้จะยากขึ้นมาหน่อย ข้อใดคือส่วนขยายของ โปรแกรม Excel ที่เป็นแบบเทมเพลตนะครับ นี่ถามประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเขาถามมาประมาณนี้ แล้ว มันมีตัวเลือกตอบกอไก่เป็น .xlsx ขอไข่เป็น .xls คอควายเป็น .xltx งองูอาจจะเป็น .xtll อะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าท่านจำได้เนี่ย ที่มันเป็นแบบเทมเพลตนะครับ ท่านจะตอบถูกทันที ฉะนั้น ถ้ามันออกมาก็จะเป็นตัวคอควายนะครับ ก็คือตัวนี้ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าท่านจำไม่ได้ท่านจะทำยังไงครับ นั่นแหละครับ ฉะนั้นสไลด์ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัว สรุปที่เป็นแผนภาพนี้นะครับ ท่านดาวน์โหลดไว้แล้วก็ลองไปท่องจำเอานะครับ ถ้ามาแบบนี้งานเข้านะครับ ถ้าแบบใครที่จำไปไม่ดีนะครับ ก็จะอาจจะตอบผิดตอบถูกทันทีนะ ฉะนั้นถ้าเขาถามว่าข้อใดคือไฟล์นามสกุลของ Excel แบบเทมเพลตก็ต้องตอบข้อนี้นะครับ ถึงจะถูก แต่กรณีที่มันเป็นตัวเลือกแบบอื่นๆ อย่างเช่น .xltx .dotx .potx .mdb พวกนี้ง่ายเลยนะครับ เพราะว่า Excel มันจะมีลักษณะของมันอยู่แล้วก็คือ xltx แบบนี้ครับ แต่ถ้ามันมาแบบนี้คล้ายๆกัน มันก็จะสร้างความงงให้ท่าน แล้วท่านก็ต้องจำดีๆนะครับ ผมไม่ได้ช่วยจำนะ ท่านต้องจำนะครับ โอเคนะ นี่คือตัวอย่างของข้อสอบที่ มันง่ายแล้วก็มันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ ในระดับที่ ผมคิดว่าหลายท่านอาจจะ คิดว่ายากนะครับ และหลายท่านอาจจะบอกว่ามันง่ายนะครับตัวอย่างข้อสอบก็ประมาณนี้แหละครับ จริงๆเนี่ยถ้าท่านจำตรงนี้ได้ทั้งหมดมันก็จะตอบคำถามในสนามสอบได้เลยนะครับ ฉะนั้นในส่วนของการมาตีแตกเนื้อหานะครับ แล้วก็ติวข้อสอบให้กับท่าน ในเรื่องของนามสกุลไฟล์ของชุดโปรแกรม Microsoft Office ที่มักจะออกข้อสอบบ่อยๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ สิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านไปทำก็คือ ท่านต้องไปจำในส่วนของเนื้อหาทั้งหมด ที่ผมสรุปมาให้นะครับ ที่ผมสรุปมาให้ เพราะผมเชื่อเลยว่า มันจะมีข้อสอบแน่นอน และ ถ้าเขาจะช่วยเรานะครับ ก็เอาข้อสอบพวกนี้แหละนะครับ อย่างน้อย1คะแนนเนี่ย มาใช้ในการออกแล้วก็ถามนะครับ อย่างตัวที่ยากที่สุดก็คืออย่างข้อใดคือนามสกุลของ PowerPoint ที่เป็นแบบเทมเพลตพวกนี้จะยากนิดหนึ่ง ฉะนั้นท่านต้องจำนะครับ ถ้าท่านอยากจำได้ก็คือตื่นตอนเช้ามานะครับ แล้วก็เปิดอันเนี้ยดูทุกวันดูทุกวันนะครับ อย่างเช่นเหลือเวลาสอบอีก2เดือนเนี่ยเปิดดูทุกวันเนี่ยท่านจำได้หมดเลยนะครับ อย่างน้อยก็ได้1แต้มแล้วนะครับ นี่คือข้อดีของการที่ผมบอกให้ท่านไปจำแล้วท่านทำตามนะ ส่วนใครบอกว่าโอ้มันไม่พอออกหรอก มันง่ายเกินไปเขาไม่ออก อันนี้ขึ้นอยู่กับท่านนะครับ ก็ไม่ได้กดดันอะไรมาก แต่ถ้าท่านไหนที่ คิดว่า ว่ะมันน่าจะออกก็ลองดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ หรือว่าแชร์ไปไว้ในส่วนของ Facebook ของตัวเองเนี่ยเพื่อ จะได้ดูในส่วนของที่ท่านเซฟเอาไว้นะครับ แล้วก็คิดว่ามันเป็นตัวเน้น ที่ท่านแบบคัดลอกเนื้อหาไปไว้ในโปรไฟล์ของตัวเองประมาณนี้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่เล่นโซเชียลอยู่เนี่ยจะมีการแชร์ในส่วนของเนื้อหาจากหลากหลายเว็บมาก ๆ นะครับ ฉะนั้นบางทีก็แชร์อย่างเดียวไม่ได้อ่านก็มี หรือบางคนแชร์แล้วก็อ่าน หรือบางคนแชร์แล้วก็ปริ้นออกมาอ่านก็มีนะครับ ก็ส่วนไหนที่มันทำให้ท่านได้ความรู้เยอะก็ทำไปเลยนะครับ ฉะนั้นส่วนนี้ผมขอบอกทุกท่านว่าไปจำนะครับ ถ้าใครไม่จำก็ขึ้นอยู่กับท่านนะครับ แต่ถ้ามันออกข้อสอบมาแล้วท่านที่จำได้ทั้งหมด สามารถตัดตัวเลือกตอบที่ผิดออกไปได้หมด และจะเหลือตัวเลือกตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งท่านก็จะได้คะแนนไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ